สวัสดีพี่น้อง เชิญพบกับมหานัทคนไทบ้าน Channel ลมบักอย่างแฮงพี่น้อง ป๊าด จุดจะเบิ่งที่พักข่อยเก่าพี่น้อง ที่พักข่อยเก่า แต่ทีแรกตะกี้ข่อยนอนอยู่นี่แหละพี่น้อง พังหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ไก่หลังเดียว บ้านสามหลัง ตอนนี้สภาพเป็นอย่างนี้แหละพี่น้อง โอ้ ข่อยคือสิมาลิโตนอ้ายข่อยแท้บาดเนี่ย โอ้ย ตะกี้ข่อยนอนอยู่หม่องนี้แหละพี่น้อง พังหมดแล้ว ป๊าด ไปแล้วเด้อ พัดไป พัดไป สูเอ้ย ตายแล้วบัดนี้ หม่องพักข่อยเก่าพี่น้อง เสียงลมพังหมดแล้วบัดนี้ อันเวทีบ่เป็นหยังพี่น้อง เวทีเอารถกั้นไว้หมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้สภาพบ้านพักข่อยเก่าเป็นจังนี้แหละพี่น้อง ตะกี้ข่อยนอนอยู่นี่แหละกะหมดเลย โอ้ย ตาย สิได้คืนบ่น้อ อ้ายเอ้ย เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เอาไว้จั่งซี้ก่อน ให้มันเซาลมแล้วค่อยมัดใหม่ หมด ขาเต็นท์ข่อยไปหมดเลย ที่เหล็กพับเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ โอ้ย ไปหมดเลย ข่อยถ่ายบ้านพัก บ้านพักข่อยเก่าไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว สถานที่ข่อยแต่ดั้งแต่เดิมเหล็กหักหมดแล้ว เห็นแล้ว แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ ให้ลมหายก่อนจั่งสิเฮ็ดใหม่ <laughs> บ้านเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ลมบักอย่างแฮงบ้านนี่ หาแดกดาก ไปหมด เก้าองเก้าอี้ ตาย ป๊าด ลม ต้นไม้ใหญ่จนว่าโยกวึนๆ อยู่ ปวด พู้นน่ะ ฟ้ามามืดตึ๊บครึ้มมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปเด้อ พัดลงทุ่งลงท่าไป พัดลงห้วยหนองคลองบึงนู่น ตาย มีหยังดี โอ้ย ข่อยสิมาเลียโตนหม่องข่อยอยู่เก่าแท้ บ้านนี้บ้านพักเฮียนซานข่อย โครงการบ้านสามหลังข่อยไปหมดล่ะ โอ้ย ข่อยคือมาเศร้าแท้ว่ะ โอ้ย ตาย โอ้ย ข่อยลิโตนบ้านข่อยแท้พี่น้อง ตะกี้ข่อยอยู่นี่นอนนี่กินนี่แหละ หมดเลย กลายเป็นอดีตหมดแล้วพี่น้อง พังหมดบ้านข่อย ตะกี้มีไอ้ไก่ มีผม แล้วก็มีไอ้ชัย อยู่กันสามคน มีเต็นท์สามหลัง ก็เลยเรียกบ้านสามหลัง ตอนนี้ไปหมดแล้ว โอ้ย ไปเด้อ พัดลงห้วยหนองคลองบึงเด้อ พุ้นน่ะ สังกะสี หัวพ่อแหลมก็ไปหมดแล้ว เอาบ่อยู่แล้ว ต้องปล่อย สังกะสีไปแล้ว สังกะสีไปแล้ว ระวังเด้อ นู่นเจ้าของบ้านพี่น้อง ตาย นู่นน่ะ ฟ้ามืดตึ๊บเลย ฝนมาทั่วทีปเลยนี่ โอ้ย เศร้าเด้วะ ไม้เมยหัก หักเป็นซากเป็นผงหมด หม่องอยู่เก่าข่อยก็เป็นจังซี้ เป็นตาย้านเว้ย โอ้ ตาลิโตนเฮ็ด หม่องเคยหลับเคยนอนของข่อย ข่อยเฮ็ดไว้อย่างดีไปหมดแล้ว กลายเป็นอดีตไปแล้ว โอ้ ลิโตนเด้วะ ไปเด้อ เทวบุตรเทวดาเอ้ย ลมเอ้ย พัดไปลงห้วยลงทะเลนู่น อย่ามาพัดเฮือนพัดซานพัดซองเถอะนี่นะ เห็นบ่ หม่องฮับ หม่องหลับหม่องนอนไอ้ไก่ที่เรายังอยู่ เหลือเราผู้เดียวก็พังหมดแล้ว ข่อยอุตส่าห์เฮ็ดไว้อย่างดี ยิ่งแต่หม่องพักหม่องพิงบ่มีอยู่ เฮ็ดไว้ก็เลยพังจ้อย บัดนี้ลมเอาไปกินแล้ว ขาดหมด หักหมด อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามให้กำลังใจ หลังจากนี้ก็คงจะได้ช่วยไอ้ไก่เราเฮ็ดใหม่นะครับ ขึงผ้าขึงหยัง ขึงหยังใหม่ แต่ก็ฝนตกฝนลำแล้วก็จะบ่มีพี่น้อง มหานัทฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง ฝากติดตามช่องมหานัทคนไทบ้านแชนแนลหนึ่งนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ที่ให้กำลังใจ สวัสดีครับ